สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ว่าจะมาสอนทำมะม่วงแช่อิ่มกันนะคะพี่กิมมีมะม่วงดองนะคะที่เราซื้อมานะคะ ก็น้ำตาลทรายนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าขั้นตอนทำยังไงบ้างนะคะ ขั้นแรกเราก็เตรียมภาชนะนะคะ ก็มี ถ้วยเดี๋ยวจะเอามาใส่แช่นะคะ อันนี้มะม่วงดองที่เราซื้อมานะคะ แล้วก็มา ตัดเอาน้ำออกนะคะ เอาน้ำที่ดองนี่เทออกให้หมดนะคะ ทำง่ายๆค่ะ เทออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ มาใส่ ภาชนะที่เราเตรียมไว้ นี่นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ เทลงไปให้ท่วมนะคะ ง่ายๆค่ะ แล้วได้เป็นมะม่วงแช่อิ่ม เทไปเลยนะคะให้ท่วมเลยนะคะเนี่ย เวลาเราเทน้ำตาลทรายไปให้ท่วมนะคะ ท่วมมะม่วง เราก็ปิดฝาไว้ไว้หนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วเราก็มาทานกันก็จะเป็นมะม่วงแช่อิ่มแล้วนะคะ มะม่วงแช่อิ่มที่เราซื้อเนี่ยมันจะแพงนะคะ เราก็ซื้อมะม่วงดองมาทำง่ายๆค่ะ แล้วเราปิดฝาไว้ หนึ่งอาทิตย์เราก็มาทานกันได้นะคะ ก็เป็นมะม่วงแช่อิ่มแล้วนะคะ ดองไว้นะคะหนึ่งอาทิตย์นะคะ นี่นะคะดูสีสันนะคะ น่าทานไหมคะเนี่ยมะม่วง เป็นมะม่วงแช่อิ่มแล้วนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ทุกคนไปลองไปทำทานดูกันนะคะ